ขณะนี้8:36 นาทีนะครับจะทำทุกคนทุกท่าน
ได้นำมาเดี๋ยวก็ยังดีเอา
หลวงตาบุญชื่นท่านจาริกธุดงค์
สิริมงคลน้ำมนต์
มาถึงโรงเรียนบ้านคลองแห้งวิทยานะครับ
ก็ได้เอาไป
นี่ก็เป็น เด็กๆนักเรียนนะครับ แล้วก็คณะคุณครู
เก่งๆนะครับ
เอาคล้องแขนไว้พี่ ครับแบบนั้นแล้วยกน้ำด้วยพี่ยกน้ำด้วยนะครับนั่นแหละครับ สาธุครับผม
วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์วาง
คล้องแขนไว้คล้องแขนก่อนแล้วก็ยกน้ำถวายนะครับ โอเคนะครับ
เอาน้ำออกขวดเลยครับเป็นสิริมงคลเป็นน้ำมนต์หลวงตาที่เคาะแล้วที่เหลือบริจาคร่วมกับหลวงตานะครับ เอาออกขวดเลยครับ
คุณครูครับผม
ยังไงฝากพวงมาลัยไปได้ไหมคะ
พวงมาลัยหลวงตาให้เลยนะคุณครู
อาจารย์เอาไปฟ้องรถเรื่องอะไรเนี่ยเอาน้ำออกขวดนะครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตาหรือเอาไปแจกเลยก็ได้ครับ เก็บไปน้ำมนต์ไปน้ำไปน้ำมนต์
โรงเรียนบ้านคลองแห้งวิทยานะครับ
ไปเลยครับพวงมาลัย
ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอห้วยคดนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เก็บไปเลยครับน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์ของหลวงตานะครับ
ตอนนี้เข้าอำเภอ ห้วยคดแล้วนะครับ อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
น้ำเก็บไปเลยนะครับ ของหลวงตาครับที่น้ำออกคนละขวด
ออกจากอำเภอบ้านไร่มาแล้วนะครับ
อันนี้ที่เป็นแพ็คนี่เอาออกไปขวดนะครับที่เหลือบริจาคหลวงตานะครับ
ออกจากอำเภอบ้านไร่มาเป็นอำเภอห้วยคดนะครับตอนนี้จังหวัดอุทัยธานี นะครับสวัสดีญาติธรรมท่าน
เอาออกขวดเลยครับ สิริมงคลหลวงตาเป็นน้ำมนต์นะครับ
แล้วก็ข้างๆโรงเรียนก็เป็นโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพนะครับ ตำบลคลองแห้งนะครับ
แต่น้ำถวายเลยนะครับ ขึ้นแล้วแต่น้ำถวายเลย
ตำบลคลองแห้งอำเภอห้วยคด จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ไม่มีเนาะครับผม ครับผมถวายทั้งหมดเลยนะครับครับผม ครับได้อยู่แล้วครับ
น้ำมาออกไปขวดเลยครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตาอันนี้เป็น น้ำออกไปขวดเลยครับนมเดี๋ยวมีคนเก็บที่รถนะครับ
จังหวัดอุทัยธานีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ขึ้นไม่ต้องก้มนะครับพนมมือขึ้นไม่ต้องก้มนะครับจับน้ำจับน้ำ
ตานะครับ ออกขวดแล้วเป็นน้ำมนต์บ้าไปดื่มไปกินนะครับ เอาออกขวดเลยครับน้ำออกขวดนะครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตานะครับ
สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ
น้ำออกคนละขวดที่เหลือบริจาคร่วมหลวงตานะครับ น้ำออกคนละขวดเลยครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตานะครับออกขวดเลยครับ น้ำออกขวดเลยครับ เอาออกคนละขวดเลยครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านเลยนะครับ โน่นนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็น
ดีแล้วที่อยู่
ญาติธรรมชาวเขานะครับ
ถ้าอยู่สองฝั่งเลยยุ่ง
ท่านแต่งตัว ของ ท่านนะครับเนาะชาวเขานะพี่น้องข้างหน้าเนี่ย
ชาวเขา
ชาวเขาส่วนมากจะชาวเขา
ครับ
ชาวเขาบ้างไทยบ้าง มันหลายเผ่าพันธุ์ฮะเดี๋ยวนี้
ครับ
ผู้ใหญ่มาอธิบายให้เขาหน่อยนะชาวเขาเยอะเขาต้องการรับข้อมูลเอา รู้ไง ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่เวลาผู้ใหญ่พูดยิ่งไม่ทัน
ช่วยบอก
ยกน้ำเลยนะครับ
บอกด้วยบอกด้วย น้ำมันกลับไปขวดนะครับ
เฮ้ยเราทำเอาละ
ช่วยบอกด้วย ที่เหลือวางไว้ครับบริจาคร่วมหลวงตานะครับ เอามาคนละขวดเลยเอากลับบ้านเลยครับน้ำมนต์
ญาติธรรมเราเป็นชายเขานะครับจุดนี้
เอาไปออกไปคนละขวดนะครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตาครับที่เหลือบริจาคร่วมหลวงตานะครับเอาออกไปเลยคนละขวดนะครับ น้ำออกไปคนละขวดเลยครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลให้หลวงตาครับ เอาไปดื่มไปกินครับ เดี๋ยวมาขวดเดียวกลับบ้านเลยครับ ออกคนละขวดนะครับ เป็นน้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตานะครับ
โอ้จุดนี้
คนละขวดเอา
ญาติธรรมชาวเขาเยอะนะครับหลวงตายิ้มเลยครับ
เขาเดียวบอก
จับน้ำยกขึ้นเลยครับจับน้ำ
เอาเยอะเคยเห็นแล้วเนี่ย ผมกลับก็แล้วนะฮะกลับวันนี้ กลับเลย ได้
ครับพี่น้องเราชาวเขา
เอาน้ำออกคนละขวดนะครับน้ำออกคนละขวดนะครับเป็นสิริมงคลของหลวงตาครับน้ำออกที่เอามาขวดเดียวกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาขวดเอากลับบ้านเลยครับ เป็นน้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตานะครับ
พี่น้องชาวเขา
น้ำออกขวดเลยครับ
โทรศัพท์วางก่อนครับ
น้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตาเคาะแล้วครับเป็นสิริมงคลเอาไปดื่มไปกินครับ
สาธุ
น้ำออกคนละขวดนะครับ
ครับ
เป็นน้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตาที่หลวงตาเคาะแล้วครับ พวงมาลัยก็ห้อย ครับมีพระลิ้นในรถนะครับน้ำออกขวดเลยครับ เอาเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตานะครับน้ำออกขวดเลยครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลหลวงตาเลยนะครับ
วางโทรศัพท์ก่อนครับ วางโทรศัพท์ยกน้ำ ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยพี่ยกขึ้นเลย สาธุครับผม
น้ำออกคนละขวดเลยครับเป็นน้ำมนต์สิริมงคลของหลวงตาที่เคาะแล้วครับเอาไปดื่มไปกินนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
หลวงตาจะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับอย่าทำตรงเรา นะครับเนาะ
อะไรเนี่ยโอ้ข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียวก็ให้นะ เอาอะไรข้าวเหนียว ถือใส่กระเป๋าดิใส่รถเลย ไปเลยครับ
เดี๋ยวผมจะหันภาพให้รับชมนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศด้านหลังนะครับบรรยากาศด้านหลัง
น้ำมนต์ไปดื่มไปกินครับเอาไปเลยครับ คนละขวดไปเลยครับใครไม่ได้ครับ อันนี้ใครยังไม่ได้
นะครับท่านก็พูดภาษาของท่านนะครับเนาะ
มาด้วยนี่นะ พยายามเลย เอา ได้บุญได้บุญ
นะครับขณะนี้ก็รอหลวงตาท่าน ออกมาจาก ห้องน้ำนะครับ
ชาวเขาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เอาเขาถ่ายทอด
นะครับ
นะอย่างนี้มึงเนี่ยชนมันนี้ออกเนี่ยชาวเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่าเอาโทรทัศน์เนาะ ของแห้งก็ได้ดัง
ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ตั้มดั้มซิ่งท่านไหนอยากจะเข้ามาแคปเอาภาพได้นะครับในช่อง YouTube ตั้มดำซิ่ง ทางเพจก็ Facebook ตั้มดำซิ่งครับ ครับเข้ามาเอาภาพได้นะครับ เข้ามาเปิดดูเห็นตัวเองเราก็แคปเอาภาพได้เลยครับ
ได้ได้เป็นบางคำ
นะครับก็เป็น พี่น้องชาวเขาของเรานะครับที่ท่านรอหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ ตอนนี้ท่านได้แวะพัก เข้าห้องน้ำนะครับเนาะนี่ท่านก็มารอนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ
เอานะเดี๋ยวเขาจะเอาแอร์ เอาสวัสดีอ่ะ
คนไหนพูดไทยไม่ได้พี่
ป้าเขาพูดกะเหรี่ยงไทยเขาพูดกะเหรี่ยงชาวเขา
อ๋อ
พูดมาดิเอาเลยเขาเอาข่าวนะครับเขาโชว์แล้วนะเอาพูดเลย สวัสดี นะ สวัสดี เชิญหน่อยเอาให้เขาหน่อยเดี๋ยวออกทาง
ท่านอายนะครับเนาะ
เปลี่ยนกันแล้ว ใครเก่งใครเป็นชาวเขาบ้างท่านเนี่ย เดี๋ยวเอาป้าเลยดีกว่า สวัสดีขอบคุณ
สวัสดีคุณยายครับ
ออก
คุณยายอายุกี่ปีแล้วครับ78นะครับคุณยายพูดไทยชัดเลยนะครับ
พูดกะเหรี่ยงครับเอากะเหรี่ยงเลย
คู่ที่หน่วยคู่ที่คู่
นะครับ โอ้คุณยายมารอหลวงตานานหรือยังครับ
พูดกะเหรี่ยงเลยครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ๋อประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนาะ คุณยายดีใจไหมครับเจอหลวงตาครับผม
ใจที่ไม่เคยเห็นพระที่ต้นไม้
อ๋อท่านบอกว่าไม่เคยเห็นกำลังได้เคยเห็นนะครับ
ไทยด้วยกะเหรี่ยงด้วย
นะครับคุณยาย นะครับ หลวงตาเคาะหัวให้คุณยายหรือยังหลวงตามาแล้วคุณยายมา
คุณยายเคาะหรือยัง
หลวงตาเคาะหัวให้ยัง
พอแล้ว
ขออีกที
อยากขออีก
ขออีกทีคุณยายไปคุณยายบอกว่าอยากให้หลวงตาเคาะให้อีกทีนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะครับเนาะ
เป็นน้ำ
นะครับเนาะ คุณยายบอกว่าอยากให้หลวงตาเคาะอีกทีหนึ่งนะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะครับเนาะ ท่านเป็นชาวเขานะครับเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ดีหรอก
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งครับสวัสดีครับผม